สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับยินดีกับทุกคนเลยนะครับผมยินดีกับสายจกทุกท่านนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามันแล้งแล้วนะครับ ต่างจังหวัดก็ยังเห็นข่าวน้ำท่วมอยู่นะฮะแต่ว่า โซนจังหวัดจันทร์ตราดระยองอะไรเงี้ยก็สระแก้วก็เริ่มจะแล้งแล้วนะครับ จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดจันทร์ก็แล้งแล้วนะฮะฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับแต่หนาวไม่มากนะครับ หนาวไม่หนาวไม่เกี่ยวนะครับขอให้แล้งฝนไม่ตกนะโอ้โห ก็ยินดีกันด้วยนะครับผมลุยงานกันแล้วนะฮะหลังจากที่ เขาเรียกว่าทุลักทุเลมา เป็นเวลาหลายเดือนนะครับหลังจากที่เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็ มาถึงวันนี้นะฮะทุกคนก็ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ลงนะครับบางคนก็ลงงานแต่โดยส่วนมากเลยคือ 50% นะครับ 50% เนี่ยส่วนมากจะลงงานกันแล้วนะ แล้วแต่บางคนจะได้งานแบบไหนบ้าง <laughs> แต่ว่างานขุดสระนะครับช่วงเดือนนี้ก็ยังแบบว่ายังขุดยากอยู่เพราะว่าน้ำมันยังออกอยู่นะฮะ แต่ถ้างานอย่างอื่นตีป่าขุดต่อยางปันโคกปันอะไรที่มันอยู่บนเนินๆอะไรเงี้ยก็ยังพอโอเคอยู่นะครับ ก็ยังทำได้แล้วนะฮะ แต่ว่างานสระงานที่มันเกี่ยวกับใต้ดินเนี่ย มันยังทำไม่ค่อยได้สะดวกเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำมันยังแบบว่าคือน้ำหน้าดินมันยัง ชื้นๆอยู่นะฮะ แต่ก็ยังดีกว่าหน้าฝนเพราะว่าบางทีบางเจ้าอาจจะมีเครื่องมีอะไรดูดก็ดีกว่านะครับ อย่างน้อยเนี่ยดูดไปอย่างน้อยก็ ทำได้แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยดูดไปก็บางทีก็ดูดอยู่น้ำจะแห้งเนี่ยฝนก็ตกมาอีกก็เติมไปอีกนะฮะ มันก็เสียตรงนั้นค่าน้ำมันแต่หน้านี่คือแบบถึงน้ำออกเยอะแต่ถ้าดูดน้ำสู้น้ำได้ก็ดูดน้ำไปแห้งก็ วิ่งได้นะครับเพราะว่าแดดออกทั้งวันทุกวันนะฮะไม่มีฝนนะครับ โอ้แดด อยู่2คันนะครับท่านผู้ชมอยู่กับ CAT320 Next Gen นะครับคู่หูเก่า ทอยดินกันนะฮะปรับเนิน มันเป็นเนินเขานะครับปรับให้มันต่ำลงหน่อยมันจะได้ปลูกเรียนได้นะครับ โอ้แดดส่อง